คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุคู่สุคนระเบ้อนะครับ ที่ให้เกียรติ ติดตามรับชมนะครับในรายการอิตาญ้อเกษตรมหาชนนะครับเนาะ มื้อนี้อิตาญ้อเกษตรมาสาธิตนะครับเนาะวิธีปลูก นะครับดอกดาวเรืองนะครับเนาะต้นดาวเรืองครับไว้ง่ายๆ หลังจากที่คลิปก่อนๆผมได้บอกวิธี หรือว่าหาหมองปลูกนะครับเนาะมื้อนี้ผมผมก็สิได้มัน มาบอกวิธีปลูกนะครับเนาะมื้อนี้ผมสิปลูก ระบบนะครับเนาะน้ำหยดนะครับนี่คือผมเดินสายไปแล้วนะครับเนาะเดินจังซี่ครับ เดินไปเดินท่อมาระบบน้ำหยดนะครับ มันง่ายในการดูแลง่ายในการเข้าน้ำนะครับเนาะ เพราะช่วงนี้มันก็ยังเป็นหน้าร้อนอยู่เดือนเมษานะครับเนาะมันร้อนแห้ง ถ้าสิมาเข้าน้ำจากคือดินสูงๆคือผมถ่ายเบิ่งนี่ในป่ายางนะก็โหครับเพื่อเสียแล้วก็บ่ง่ายครับเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเฮ็ดระบบน้ำหยดนะครับเนาะ ปลูกแบบระบบน้ำหยดครับว่าง่ายๆก็คือ ใส่สายยางนะครับเนาะอันนี้ก็ลงทุนจักหน่อยแน่ผมก็ใส่ยางเก่าผมระเบ้อครับหัวแน่คาดแน่นะครับเนาะเฮ็ดไปตาม มีตามเกิดระเบ้อนะครับเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์อิตาญ้อคือผมเว้านะครับเนาะ ครับผมก็ หลังจากที่ให้เขานะครับเนาะไอ้ไถเนาะครับชุดก่อนผมบอกให้เขาไถแล้วผมก็ให้เขาว่าปั้น นะครับผมปั้นแล้วผมก็ตัดหญ้าครับ ผมเป็นอย่างไรเนาะครับเนาะ ตัดหญ้าออกแล้วก็คือไถ ไถแล้วก็ตากแดดไว้ประมาณสามสี่มื้อนะครับฮ้อนเอ้ยมันฮ้อนอย่างซี่มันก็ หญ้ามันก็ตายเร็วนะครับเนาะผมก็ให้เขามาปั้นนะครับเนาะ หลังจากปั้นแล้วผมก็ มาเดินท่อนะครับเนาะเดินท่อมาจากปูนนะครับผม วางท่อวางสายมาจากปูนละครับผม ปูนละครับผมผมมาจากปูนครับผมเจาะ ไดเสมอครับว่าง่ายๆเจาะไดเสมอไว้แล้ว ปูนละครับผม อยู่ไกลๆพุ่นละผมก็เดินท่อขึ้นมานะครับเนาะ เดินท่อขึ้นมาจากพุ่นละครับ ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับเนาะ เดินขึ้นมาจากพุ่นละครับผมจากฟากองค์แดงนะครับเนาะจากเถียงน้อยพุ่นละเนาะ กระท่อมน้อยกระท่อมคอยแฟนอยู่พุ่นละเบ้อครับผม ครับแล้วก็เดินท่อขึ้นมามาพี่ครับผม ขึ้นมาฮอดพี่ แล้วผมก็มาเฮ็ดระบบน้ำหยดใส่น้ำหยดนะครับเนาะนี่ เพื่อง่ายกับการดูแลการเข้าน้ำเนาะครับต่อมาจังซี่ครับเนาะ ครับแล้วก็ เฮ็ดระบบออกมาจังซี่นะครับนี่ ต่อเฮ็ดระบบน้ำหยดออกมาจังซี่ครับ ครับผม ครับผมยาวสุดปูนละครับผมครับผม ปูนละครับสุดปูนละครับผมปลูกครับ เพื่อ ความสบายความง่ายในการดูแลนะครับเนาะผมปลูกดอกดาวเรือง ครับช่วงชุดก่อนๆผมก็เฮ็ดระบบ บ่ได้เฮ็ดน้ำหยดนะครับเนาะเฮ็ดระบบธรรมดาว่าง่ายคือจกเอ่อเฮ็ดร่องครับเนาะ เฮ็ดร่องแล้วก็เปิดไปตามเลยไปตามร่องกลางแบบนี้เนาะครับเนาะชุดก่อน แต่ชุดนี้แล้วครับมันจะเข้าหน้าฝนนะครับเนาะถ้าฝนมาแล้วมันก็บ่ค่อยได้เข้าน้ำบันได ผมก็เลยเฮ็ดระบบน้ำหยดท่าน้ำฝนเนาะครับเนาะอีกจัก เดือนหน้าเดือนฮื้อก็เข้าหน้าฝนแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยเฮ็ดระบบน้ำหยดนะครับเนาะ เฮ็ดน้ำหยด แล้วก็ปลูกเลยนะครับเนาะมันจังสิได้ง่ายแน่ครับผมเพราะว่า ธุรกิจผมก็หลายอย่างเสียเหลือเกินนะครับบ่ค่อยมีเวลามาดูแลอันนี้คือระบบน้ำหยดมาก็กด ไอ้เลิกกันแล้วเลยครับบ่ได้เฮาได้ดูแลตั้งเวลาตั้งหยังเบิ่งแล้วก็ก็คือแล้วเลย เฮาก็สามารถเฮ็ดงานให้อื่นได้นะครับถ้าเฮามีทุนหลายก็คือผมบอกแหละครับ เฮ็ดน้ำหยดมันดีดีตอนที่ว่า เฮากดน้ำขึ้นแล้วเฮาก็สามารถเฮ็ดแนวอื่นได้นะครับเนาะอันนี้ผมก็สิมานะครับเนาะสาธิตนะครับอันนี้ก็คือ เบี้ยนะครับเนาะหรือว่าต้นน้อยต้นกล้าของดอกดาวเรืองต้นดาวเรืองระเบิดครับนี่ ครับต้นกล้าน้อยๆอย่างนี้ครับ ก็คลิปก่อนผมก็บอกแล้วเนาะครับเนาะวิธีเพาะวิธีกล้าเฮ็ดจังได ครับ ก็ ถ้าว่าสนใจก็อย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อิตาญ้อแล้วก็กดเข้าไปเบิ่งนะครับใน รายการอิตาญ้อเกษตรมหาชนคนอินเตอร์นะครับเนาะจะมีตั้งแต่วิธีเพาะต้นกล้าเพาะต้นดาวเรืองนะครับเริ่มแต่แรกๆนะครับว่าเฮ็ดจังได นะครับเนาะเฮ็ดแบบง่ายๆครับเห็นบ่ ผมเพาะให้ชุดก่อนแล้วครับเนาะคือผมบอกกันแหละครับถ้าสนใจก็กด ติดตามกดไลค์กดแชร์เข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ ก็สิเห็นนะครับวิธีเพาะถ้าไปซื้อเขากับต้นละ สองบาทผมได้ครับนี่ต้นน้อยๆเนี่ยครับนี่ ต้นละสองบาทผมได้ครับ ก็ถือว่าแพงเติบอยู่ได้ถ้าว่าอยากจะปลูกหลายนะครับแต่ถ้าปลูกความสวยความงามก็ บ่ถือว่าแพงเนาะครับเนาะ แต่ถ้าปลูกหลายก็ต้นละสองบาทถ้าปลูกจะพันก็สองพันสามพันเข้าไปเนาะครับเนาะแต่ถ้าเราไอ้ซื้อมาเพาะเองปลูกเองมันก็ ลดต้นทุนลงหลายครับผมว่าง่ายคือมันสิตกประมาณ ต้นละบาทหรือว่าบ่ถึงเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสนจิตสนใจก็ อย่าลืมนะครับเด้อกดเบิ่งเอานะครับเนาะ ครับบัดนี้ผมจะได้มาสาธิตหรือบอกวิธีการปลูกนะครับเนาะครับปลูกดอกดาวเรืองนะครับมันถ้าหน้าฝนก็คือผมบอกแล้วบ่ต้องปลูก ห่างเนาะครับเนาะเพราะว่ามันสิบ่ค่อยออกกิ่งออกก้านปานใดครับปลูกที่ๆครับนี่ ครับนี่ผม เอาไม้ง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆครับตัดไม้ ครับจังซี่แหละครับผมเสียบลงไปนี่ครับเนาะ เสียบลงไปจังซี่ครับเพื่อให้เป็นหูไปนี่ นะครับเนาะแล้วก็ มาเอาต้นกล้าของดาวเรืองนี่ครับเนาะ ต้นกล้าแบบนี้เนาะครับเนี่ยก็ลงไปน้ำหูนี่เนาะครับเนาะ ลงเป็นหูนี่แล้วเขาก็ถมไว้เนาะครับเนาะ ครับผม ถมไว้จังซี่ ครับง่ายๆจังซี่เนาะครับเนาะ ปลูกก็บ่ต้องปลูกห่างปานใดเนาะครับเนาะยามฝนคือผมเว้าแหละมันสิบ่ค่อยออกก้านออกง่าออกกิ่งปานใดครับ ปลูกที่ๆเนี่ยก็ได้ครับประมาณสิบห้าเซนหรือยี่สิบเซนนี่ครับ ซ้ำนี่นะครับเนาะทีนี้คือผมปลูกแล้วตัวก่อนครับประมาณนี้ ครับ ครับ อันนี้คือการครับนี่ เอาไม้แง่ลงไปอย่างซี่นะครับเป็นหูอย่างซี่แล้วก็ เขาก็มาเอาต้น กล้านะครับเนาะดึงออกจากบ่อมันนี่ครับนะ ดึงจากบ่อต้นบ่อนี่แล้วก็ลงหูมันนี่ครับ ครับเอาลงหู เอาก็ปลูกไปนี่ครับง่ายๆบ่ได้มีอย่างเนาะครับเนาะ ครับผม ครับ กะว่าสิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนนะครับเนาะยามผล ครับบ่ต้องปลูก ที่บ่ต้องปลูกที่ปลูกห่างไหลก็ได้นะครับเนาะนี่ครับนี่จับต้นกล้า เอาต้นกล้ามันจังซี่นะครับเนาะ ต้นกล้าจังซี่นะครับแล้วก็เอาลงหูไปนี่ครับหน่อย ครับ ปลูกไปจังซี่นะครับเนาะ ง่ายๆนะครับเนาะ บ่ได้ยากปลูกดอกดาวเรืองคือผมเว้าแหละครับผม ถ้าสนจิตสนใจก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อิตาญ้อเนี่ยเป็นกำลังใจอิตาญ้อเนี่ยแล้วก็อิตาญ้อคลิปหน้าอิตาญ้อสิมาบอกวิธี ดูแลรักษาหรือว่าการ เข้าน้ำเข้าปุ๋ยนะครับเนาะว่าเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ ครับผม ก็ปลูกมาจากซี่เรื่อยๆนะครับเนาะบ่ต้อง บ่ยากครับผมคือผมบอกล่ะปลูกง่ายๆนี่ระบบเฮ็ดระบบน้ำหยดนะครับเนาะ ต้นนี้ก็จะเหี่ยวแน่ล่ะครับนี่ ผมหดน้ำบ่ถึงมันมื้อเช้านี่ลืมหดน้ำมันครับผม ครับ ครับเป็นระยะเป็นระยะไปจังซี่ครับ ปลูกง่ายๆครับ ครับหรือว่าสิดำมาเลยก็ได้นะครับถ้าดินมันอ่อนก็ดำลงเป็นอย่างซี่เลยครับผม ครับถ้ามีน้ำเลยซี่ครับจับเอาต้นกล้ามาจังซี่นะครับเนาะ ต้นกล้าต้นน้อยมันมา หากมันจะขาดเนาะเพราะผมบ่ได้รดน้ำเหมือนซะจับ รวบๆมาจังซี่นะครับเนาะ ครับก็ดำลงไปเลยครับผม เฮ็ดง่ายๆครับปลูกง่ายๆครับผม ครับ ประมาณสิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนนะครับเด้ออย่าปลูกห่างปลูกที่หลายครับยามฝนคือผมเว้าแหละครับแล้วออกมาเป็นโบได้จังซี่แห่งดีครับนี่ ครับเป็นโบจังซี่ครับ หากมันจึงหลายครับนี่ ครับ ที่ดำลงไปเลยก็ได้นะครับเนาะ หรือเอานิ้วแย่ๆจังซี่แล้วก็กดลงไปจังซี่ ครับผมปลูกจังซี่ครับ ง่ายๆนะครับเนาะ ครับ บ่ได้ปลูกยากครับผมบ่จัก แต่ว่ายามฝนก็คือผมเว้าเนี่ยแต่ใช้เวลาจักหน่อยเนี่ยจัก สองสามเดือนพอได้ครับจังสิได้ออกดอก ครับก็อย่าลืมเด้อครับเด้อถ้าสนจิตสนใจ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิตาโยนะครับต่อไปก็สิได้ถ่ายคลิปการดูแลการรักษานะครับเนาะ ครับ ดอกดาวเรืองครับว่าสิเฮ็ดแนวใดใส่ปุ๋ยแบบใดรักษาแบบใดยามฝนนะครับเนาะ รักษานะครับอาจสิยากในจักหน่อยแต่ว่าราคาก็โอเคนะครับเนาะดอกละ บาทถึงบาทห้าสิบถึงสองบาทเพื่อได้คำหน้าฝนถ้าว่าสนจิตสนใจ อยากเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่เป็นนายจ้างเจ้าของนะครับเนาะเป็นเฒ่าแก่เจ้าของกะ ปลูกดาวเรืองกะ ปลูกได้นะครับเนาะ ตามพื้นที่คือผมเว้าหั่นล่ะ พื้นที่อยู่ใส่ก็สามารถปลูกได้นะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามอิตาญ้อแน่ เทื่อหน้าผมสิบอกวิธีการดูแลและการ รักษาดอกดาวเรืองในฤดูฝนเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบอกคำว่าสวัสดีครับผม